กลางคืนนั้นหนาวจนกว่าจะเช้าเธออยู่
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
อาหารเช้า คือ คุณแม่มาลายังไม่ตื่นเลย เพราะว่า อากาศมันเย็นสบายไงนอนอาหารเช้าก็จะเปลี่ยนเป็นฮอทดอก แล้วก็ ไข่ดาว แต่ไอ้ที่มันไหม้เนี่ยคือ ไหม้พวกซอสอะ แล้วก็เอาไอ้ตรงไตตักเอา มื้อเช้า เราชุดหนึ่งเขาชุดหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศมา แบบ ฝรั่งบ้าง มันก็อยู่ท้องกันแหละนะ โอ้ไม่เลย
ว้าวอะไรอ่ะ
นี่ มื้อเช้า อยู่ดิ
อือหือ
ครบถ้วนกระบวนความ
น่าทานมากเลยอาหารเช้าแบบเนี้ยมีสเต็กด้วย ไข่ ไข่ดาวไส้กรอก อาหารเช้าของฝนตกมื้อนี้ ตกแต่เช้าเลย คุณพ่อทำอาหารเช้ามาให้ทาน โอ้ฝนตกหนักมากทั้งคืนเลย คุณพ่อไม่กินเหรอ เพิ่งกลับมาจากสวนวันนี้ก็จัดของแซ่บๆ
เนี่ย มาถึงก็เล่นเลย นี่
น้ำพริกแมงดา
นี่ลาไม่มาลาแซ่บ คือ
มาถึงก็จัดของแซ่บๆเลยใช่ไหม
คำว่าน้ำพริกเนี่ย มันต้องเผ็ดอะ ถ้าไม่เผ็ดแล้วกินไม่อร่อย นี่ก็คือ วันนี้จะบองปลาร้า
สำลักพริกอ่ะ
สั่งซื้อได้นะ เรื่องเทิงแฟนเพจ
โอ้โหพอมีน้ำพริกแล้วเนี่ยส้มตำฉันก็ไม่กินเลยนะ แล้วฉันตำเนี่ยใครจะทานเนี่ยอร่อยแต่น้ำพริกเนี่ย พริกข้าวเหนียวนะ โอ้โหแล้วเข้ากันมากเลยกับคอหมูย่างเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คอหมูย่างเนื้อหมูทอด
ไปทำบุญ
วัดไหนจ้า
นี่วัดแถวข้างบ้านนี่แหละ เสร็จแล้วก็จะไป
เขื่อนขุนด่าน
ไหว้พระพ่อขุนด่าน
จะไปไหว้พระค่ะ กำลังซื้อของถวายพระ มีอาหารด้วย อันนี้เราทำกับข้าวของสด
นี่
มีแกงส้ม
แกงส้ม อันนี้ผัดอะไรเนี่ย
ผัด
ดอกหอม
ผัดดอกหอม
แล้วก็ข้าวสวยผลไม้นมน้ำ
นมน้ำแล้วก็เครื่องสังฆทาน เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ เฮ้ยคุณพ่อต้องเลี้ยวกลับ
จับถู
ก็วัดนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราอยู่สวนกล้วยไม้นะคะ สวยมาก
ทำไมชิมิเดินไม่ชนน่ะแสดงว่าไม่สูง
ว้าย นี่คือสวนกล้วยไม้ อุ้ยลื่นด้วยอ่ะ
ไม่ชนเพราะว่าพี่เดินริมริม พี่เลือกเดินริมแล้วเดิน
เราจะไปไหว้พระกันค่ะ วันนี้ลูกวัวมานะคะ
ระวังลื่นนะ
วันนี้ลูกวัวจะมาไหว้พระกันค่ะ ตอนนี้พ่อวัวไปละ
พ่อวัวทำดี
พ่อวัวเดินดีๆนะวังลื่นนะ อันนี้พายีราฟมาด้วยนะคะยีราฟ ยีราฟ
วันนี้วัน
เฮ้ยได้ชื่อใหม่แล้วชื่อยีราฟ
เดี๋ยวมะเขือยาวเดี๋ยวยีราฟ ซินดี้ค่ะ
วันนี้ลูกวัวกับยีราฟจะมาไหว้พระกัน ชงมาชงมาชงมาชง สิงชง
ลองดิ
ปังบกปะจึงปะตุงมังตุง เจ้าไว้สเววาเว ลองให้ฟังหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ 我连更崩开，上山手摇摇摇摇嘿。
ตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะฝึกร้องให้ฟัง
มันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสะพานความรักระหว่างเรา เราแค่นั้นนะจนกว่าจะช้าใจอยู่คนเดียวคงไม่ ไหว ได้ไหมให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ
จะสวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันทำใจให้พี่ละลายทำชายหันมองไปตามกัน ผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอโปรดลืมระวังมัน จะยินดีมากครับถ้าพี่มีหนูเป็นรางวัล จะสวยแซ่บอย่างกับปูไปรยาสวยประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตา แค่เพียงมีคุณในใจไม่อาจนำกายมากรองผมทำได้เพียงแค่มองนึกคะนองคนเศษก่อน ไม่มีพระเวทเป็นพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระดองไม่คิด
กระทะเหล็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เสนอเห็ดเข็มทองค่ะ
ทอดอะไร
ทอดพริกเกลือค่ะคั่วพริกเกลือ เดี๋ยวต้องรอนะคะ
เชฟกระทะเหล็กปะทะ
ต้องรอนะคะ
อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสะพานความรักระหว่างเรา กลางคืนนั้นหนาวจนกว่าจะเช้าเธออยู่คนเดียวคงไม่ไหว ได้ไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ รักษา ทั้งใจทั้งหลับ แต่ผมรักคุณนะครับต้องทำแบบไหน มากกว่าความรักกันนานมากดูนี่แหละ ฉันให้เธอมาได้ ดูข้างในหัวใจ เลยไม่แค่ all day love you all day แต่ผมมันสิ้นไป oh baby sorry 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 รักคนหน้าตาดีสัตว์รูเป็นล้าน รักคนหน้าเป็นบานสัตว์รูไม่มี ถึงผมหน้าตาไม่ดี แต่ก็คงจะดีทุกวันพรุ่งนี้มีคนข้างๆกัน อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสะพานความรักระหว่างเรา เราแค่นั้นนะจนกว่าจะเช้าจะอยู่คนเดียวคงไม่ไหว ได้ไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel